สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูนำเสนอ ผัดหน่อไม้ดองใส่หมูค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆแต่อร่อยมากๆค่ะ ก่อนอื่นเราไปเข้าครัวทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะเอาหน่อไม้ดองของเรานะคะ มาต้มก่อนนะคะ หรือว่ามาต้มนะคะ ดับกลิ่นก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปผัดใส่หมูค่ะ เมนูนี้ทำง่ายแต่อร่อยมากๆค่ะ พอน้ำเดือดได้ที่เราก็เอาหน่อไม้ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ เราล้างน้ำก่อนนะคะ สักหนึ่งน้ำค่ะ หลังจากนั้นเราต้มเสร็จแล้วเราก็ปิดไฟค่ะ ตามด้วยนะคะเราจะเอากระทะมาวางเทน้ำมันลงไปค่ะ และเราก็จะผัดหมูของเรานะคะ ให้สุกนะคะ หรือว่าเหลืองแห้งได้พอประมาณค่ะนะคะ เราก็จะเอาหมูของเรานะคะ ไปผัดแบบนี้เลยค่ะ ผัดอย่างนี้เลยนะคะ ผัดให้หมูของเราหอมๆเลยค่ะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะ หรือว่าผงปรุงรสรสดีค่ะ เราใส่ลงไปก่อนรสชาติจะได้กลมกล่อมและอร่อยมากๆค่ะ เราก็ใส่ลงไปค่ะ พอเราใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะผัดผัดผัดแบบนี้เลยค่ะ ผัดจนกว่าหมูของเราจะเหลืองนะคะ ผัดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ ผัดจนกว่าหมูของเราจะได้ที่ค่ะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆค่ะ แต่อร่อยอร่อยค่ะ หอมมากๆค่ะ หอมหมูนะคะ เราวันนี้เราใช้หมูนะคะ เป็นหมูสามชั้นค่ะ ติดมันหน่อยๆค่ะ เวลาผัดกับหน่อไม้จะได้อร่อยมากๆค่ะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ หมูของเราก็เริ่มเหลืองได้ที่แล้วนะคะ ผัดไปแบบนี้เลยค่ะ เรื่อยๆเลยค่ะ ก็เริ่มจะเหลืองๆได้ที่แล้วนะคะ หอมมากๆค่ะ เริ่มเหลืองจะได้ที่แล้วนะคะ เราก็ผัดผัดผัดไปแบบนี้เลยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายแต่อร่อยมากๆค่ะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ เมนูนี้ค่ะ พอเริ่มเหลืองได้ที่เราก็จะผัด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 แบบนี้เลยนะคะ พอผัดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำมันนะคะออกเก็บไว้ค่ะ เพราะว่าหมูสามชั้นเวลาเราผัดน้ำมันจะเยอะอยู่แล้วนะคะ เราก็จะออกแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยเอาพริกแกงที่เราเก็บไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้หอมๆก่อนนะคะ พอผัดพริกแกงหอมได้ที่แล้ว เราก็จะเอาหน่อไม้ที่เราต้มแล้วใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ หรือโคลนๆให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยเราก็จะเติมน้ำใส่ลงไปนิดนึงค่ะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็โคเลโคเลค่ะ ตามด้วยเราก็จะปรุงรสค่ะ ปรุงรสด้วยผงนัวนิดนึงค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ ซอสหอยใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยน้ำปลาจ้า ใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะโคลนๆแบบนี้นะคะ หรือว่าโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ โคเลโคเลโคเลให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ พอเข้ากันแล้วเราก็จะเติมน้ำนิดนึงค่ะ เติมน้ำนิดนึงแล้วก็โคเลโคเลเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ พอเปิดฝามาอีกทีค่ะ หอมหอมค่ะ ผัดหมูใส่หน่อไม้ดองหอมมากๆค่ะ และอร่อยมากๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็โคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ โคลนๆแบบนี้เลยค่ะ โคเลโคเลให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ เพิ่มความหอมและรสชาติกลมกล่อมอร่อยมากขึ้นค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไปแล้วก็คนๆๆให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ ยิ่งใส่ใบกะเพรายิ่งอร่อยมากๆนะคะ ผัดหน่อไม้ดองใส่หมูค่ะ เป็นหมูสามชั้นของเรานะคะ ใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ โคลนๆให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ หอมมากๆค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ผัดหน่อไม้ดองใส่หมูค่ะ น่าทานมากๆค่ะ กินกับข้าวสวยก็อร่อยอร่อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปิดไฟค่ะ เตรียมจัดเสิร์ฟเลยค่ะ ผัดหมูใส่หน่อไม้ดองอร่อยมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ